สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะคุณผู้ชมในช่วงสัปดาห์นี้นะคะคุณผู้ชมคะเราจะมาเริ่มต้นกันที่เรื่องของการถ่ายทำภาพยนตร์นะคะซึ่งเป็นกองถ่ายจากต่างประเทศค่ะโดยทางกระทรวงวัฒนธรรมนะคะได้เผยว่าบอร์ดภาพยนตร์ค่ะได้ไฟเขียวอัดงบ 845 ล้านค่ะดึงหนังต่างชาติถ่ายทำในประเทศไทยค่ะโดยวงการหนังไทยนะคะได้เฮนะเมื่อเห็นชอบหลักการ Cash Rebate นะคะก็คือรัฐคืนเงินลงทุนกระตุ้นผลิตเผยแพร่ภาพลักษณ์ไทยสู่สายตาชาวโลกค่ะโดยเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2568 นะคะนายประสบเรียงเงินปลัดกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการ ภาพยนตร์และก็วิดีทัศน์แห่งชาติครั้งที่ 1/2568 ซึ่งมีนายสรวงศ์เทียนทองนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานการประชุมค่ะมีมติเห็นชอบการขอรับจัดสรรงบประมาณรายจ่ายนะคะงบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 สำหรับการคืนเงินตามมาตรการส่งเสริมการถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศในประเทศไทยนะคะตามที่กรมการท่องเที่ยวเสนอค่ะโดยจ่ายเงินคืนให้แก่ผู้สร้างภาพยนตร์ต่างประเทศจำนวน 7 เรื่องด้วยกันวงเงินคืนรวมกว่า 845 ล้านบาทนะจากเงินลงทุนถ่ายทำภาพยนตร์รวมกว่า 4,485 ล้านบาทและเห็นชอบรายชื่อเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติรวม 6 เทศกาลด้วยกันนะคะเพื่อประกาศเป็นเทศกาลภาพยนตร์ระหว่างประเทศตามมาตรา 27 วงเล็บ 4 ค่ะปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะคะกล่าวว่าที่ประชุมยังได้เห็นชอบหลักการ Cash Rebate ค่ะเพื่อที่จะส่งเสริมการผลิตภาพยนตร์ไทยในประเทศเพื่อที่จะเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันแล้วก็สร้างผลงานคุณภาพที่สะท้อนภาพลักษณ์เชิงบวกของประเทศสู่นานาชาตินะโดยสนับสนุนภาพยนตร์ละครซีรีส์และมิวสิกวิดีโอที่มีทุนผลิตตั้งแต่ 20 ล้านบาทขึ้นไปค่ะให้ได้รับเงินสนับสนุน 15% แล้วก็เพิ่มอีกสูงสุดถึง 30% หากว่ามีคุณสมบัติเพิ่มเติมอย่างเช่นมีเนื้อหาส่งเสริมคุณค่าทางสังคมหรือวัฒนธรรมนะทุนสร้างก็จะเกิน 50 ล้านบาทหรือว่ามีเผยแพร่ในต่างประเทศตามเงื่อนไขที่กำหนดนะคะนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมที่ประชุมยังมีการเห็นชอบนะคะเกี่ยวกับมาตรการส่งเสริมการจ้างผลิตดิจิทัลคอนเทนต์ในประเทศไทยอีกด้วยนะคะโดยคืนเงิน 20% ให้แก่บริษัทต่างประเทศที่ว่าจ้างผู้ประกอบการไทยค่ะผลิตงานในด้านแอนิเมชันแล้วก็ Visual Effect นั่นเองนะคะโดยต้องมีสัญญาจ้างขั้นต่ำเนี่ย5 ล้านบาทขึ้นไปค่ะแล้วก็ยื่นความประสงค์เข้าร่วมก่อนเริ่มดำเนินการนะถือว่าเป็นมาตรการสำคัญเลยค่ะที่จะช่วยดึงดูดในเรื่องของการผลิตนะคะจากต่างประเทศเข้ามาในประเทศไทยสร้างการจ้างงานแล้วก็พัฒนาทักษะบุคลากรไทยค่ะในอุตสาหกรรมคอนเทนต์ดิจิทัลอย่างไรก็ตามค่ะที่ประชุมได้มีการมอบหมายให้ทางกระทรวงวัฒนธรรมเองนะแต่งตั้งคณะอนุกรรมการค่ะ เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานทั้ง 2 มาตรการดังกล่าวนะคะเพื่อที่จะจัดทำรายละเอียด และนำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีให้เห็นชอบต่อไปนะคะทั้งนี้ที่ประชุมเองนะคะก็ยังได้เห็นชอบรายชื่อผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งเป็นคณะกรรมการพิจารณาภาพยนตร์และวิดิทัศน์ทดแทนตำแหน่งนะคะที่ว่างตลอดจนรับทราบความคืบหน้าเรื่องของการปรับปรุงแก้ไขพระราชบัญญัติภาพยนตร์และวิดิทัศน์พ.ศ. 2551 แล้วก็ติดตามผลการบูรณาการแผนงานส่งเสริมและเผยแพร่ภาพยนตร์และวิดิทัศน์ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศต่อไปด้วยนะคะคุณผู้ชมมาต่อกันที่เรื่องราวทางพระพุทธศาสนาค่ะคุณผู้ชมคะรัฐบาลก็ได้มีการร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะแล้วก็สภาส่งเสริมวัฒนธรรมอาเซียนค่ะ อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุส่วนพระอุระหรืออุรังคธาตุมาประดิษฐานที่จังหวัดตรังค่ะเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนได้ร่วมสักการะอย่างใกล้ชิดนะคะโดยเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2568 ค่ะนางสาวศศิการวัฒนจันทร์ค่ะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดเผยว่ารัฐบาลร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.ค่ะและก็สภาส่งเสริมวัฒนธรรมอาเซียนขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนในจังหวัดตรังแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะคะน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะแล้วก็ร่วมสักการะพระบรมสารีริกธาตุส่วนพระอุระหรือว่าอุรังคธาตุค่ะซึ่งอัญเชิญมาจากรัฐพิหารนะคะสาธารณรัฐอินเดียมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวนะคะเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้ประชาชนได้สักการะอย่างใกล้ชิดค่ะทั้งนี้การจัดงานดังกล่าวค่ะคุณผู้ชมก็จะจัดขึ้นในช่วงวันนี้นะคะไปจนถึงวันที่ 25 สิงหาคม 2568 ค่ะณวัดประสิทธิชัยหรือว่าวัดท่าจีนนะคะอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะโดยกำหนดให้พุทธศาสนิกชนนะคะสามารถที่จะเข้าสักการะได้ทุกวันเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาไปจนถึง 20 นาฬิกานะคะภายในงานค่ะคุณผู้ชมก็ได้มีการจัดสถานที่อย่างวิจิตรงดงามนะเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกแก่ผู้เข้าร่วมงานแล้วก็เสริมสร้างบรรยากาศแห่งศรัทธาและความสงบร่มเย็นนะคะโดยพระบรมสารีริกธาตุอุรังคธาตุนะคะนับเป็นหนึ่งในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พุทธศาสนิกชนนะคะน้อมเคารพแล้วก็ศรัทธานะคะการได้มีโอกาสสักการะในครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นโอกาสมงคลสูงสุดค่ะที่จะเกื้อหนุนนะคะให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและก็ครอบครัวอีกทั้งยังสะท้อนถึงสายสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศไทยแล้วก็อินเดียด้วยนะคะซึ่งเป็นดินแดนต้นกำเนิดพระพุทธศาสนาค่ะโดยนางสาวสถิการก็ได้กล่าวว่าการจัดงานในครั้งนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งการสืบสานคุณค่าศาสนาและวัฒนธรรมนะคะตลอดจนในเรื่องของการส่งเสริมสังคมไทยยืนอยู่บนฐานรากแห่งคุณธรรมแล้วก็ความสามัคคีค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อความรักพังเพราะกฎหมายเลือกปฏิบัตินะคะทำไมผู้หญิงถึงฟ้องร้องผู้ชายไม่ได้นะคะคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญค่ะที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์นะคะเรื่องของสิทธิสมรสไทยค่ะไปติดตามชมกับคลิปนี้ความรักอาจเลือกคนแต่กฎหมายต้องไม่เลือกเพศไปชมกันเลยค่ะ
ความรักคือสิ่งสวยงาม ถักทอด้วยสายใยแห่งความผูกพัน แต่เมื่อวันเวลาเปลี่ยนไป อะไรๆก็เริ่มเปลี่ยนแปลง และแล้วทุกอย่างก็พังทลายลงด้วยการนอกใจ นี่คือพิมพ์ หญิงสาวที่เชื่อมั่นในรักแท้ เธอแต่งงานและใช้ชีวิตคู่กับสามีมานานหลายปี แต่แล้ววันหนึ่ง เธอกลับต้องพบความจริงที่เจ็บปวด เมื่อสามีสุดที่รักแอบปันใจให้ชายอีกคน ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด ชู้คนนั้นเป็นผู้ชาย แต่เธอฟ้องร้องอะไรไม่ได้ เพียงเพราะเขาคนนั้นคือผู้ชาย ทำไมกฎหมายให้สามีฟ้องชู้ได้โดยไม่จำกัดเพศ แต่สำหรับภรรยากลับฟ้องได้แค่เพียงผู้หญิง แล้วความเสมอภาคอยู่ตรงไหนกัน นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของพิมพ์ แต่เป็นปัญหาที่ผู้หญิงมากมายต้องเผชิญ พิมพ์ไม่ยอมแพ้ เธอยังเชื่อมั่นว่าความยุติธรรมมีอยู่จริง จึงยื่นเรื่องร้องเรียนมายังผู้ตรวจการแผ่นดิน เพื่อขอความเป็นธรรมและเรียกร้องสิทธิความเท่าเทียม ผู้ตรวจการแผ่นดินได้แสวงหาข้อเท็จจริง และศึกษากฎหมายที่เกี่ยวข้อง พบว่าประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1523 วรรค 2 ได้กำหนดสิทธิในการเรียกค่าทดแทน จากผู้ซึ่งล่วงเกินคู่สมรสของตน ในทำนองชู้สาว ระหว่างสามีภรรยาไว้แตกต่างกัน โดยภรรยาสามารถฟ้องชู้ได้ เฉพาะในกรณีที่ชู้นั้นเป็นหญิงอื่นเท่านั้น ทั้งยังต้องมีการกระทำโดยเปิดเผย และต้องมีความยินยอม ในการเข้ามามีความสัมพันธ์ทางชู้สาวร่วมกันทั้งสองฝ่าย ซึ่งยากต่อการพิสูจน์ เนื่องจากความสัมพันธ์ทางชู้สาว มักมีพฤติกรรมที่ลักลอบปกปิด ไม่เปิดเผยต่อสังคม ในขณะที่ฝ่ายสามีกลับสามารถฟ้องชู้ได้ ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง และไม่จำเป็นต้องพิจารณาเรื่องความสมัครใจยินยอม แม้จะเป็นการปิดบังซ่อนเร้นเช่นเดียวกันก็ตาม ซึ่งถือเป็นการปฏิบัติต่อสิ่งที่มีสาระสำคัญเหมือนกัน ให้แตกต่างกัน โดยไม่มีเหตุผลอันสมควร เพียงเพราะความแตกต่างทางเพศ ซึ่งไม่สอดคล้องกับหลักความเสมอภาคตามรัฐธรรมนูญ ผู้ตรวจการแผ่นดินจึงสรุปความเห็นพร้อมเสนอเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญ และในที่สุดความยุติธรรมก็เดินทางมาถึง เมื่อศาลรัฐธรรมนูญได้มีมติเป็นเอกฉันท์ว่ากฎหมายมาตราดังกล่าว ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 27 โดยกำหนดให้คำวินิจฉัยนี้มีผลเมื่อพ้น 360 วัน และเพื่อให้สอดคล้องกับคำวินิจฉัย กฎหมายสมรสเท่าเทียมยังได้มีการรับรองการสมรสระหว่างบุคคล โดยไม่จำกัดเพศอีกด้วย นอกจากนี้ยังได้มีการแก้ไขมาตรา 1523 วรรค 2 ให้คู่สมรสไม่ว่าเพศใดก็ตาม มีสิทธิฟ้องเรียกค่าทดแทนจากชู้ได้ โดยไม่นำเรื่องเพศมาเป็นเงื่อนไขอีกต่อไป ก้าวข้ามข้อจำกัดที่ไม่เป็นธรรม ร่วมกันขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคมไทย ด้วยกฎหมายที่ให้ความเสมอภาคกับทุกความหลากหลาย และคุ้มครองทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน สายด่วน 1676 ผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อความเป็นธรรมของแผ่นดิน
ค่ะกลับมากับช่วงต่อไปของรายการนะคะคุณผู้ชมจะมาที่เรื่องของสุขภาพกันบ้างนะคะโดยคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติค่ะได้มีการเห็นชอบหลักการนโยบายการกำจัดและกวาดล้างโรคที่ป้องกันได้ด้วยวัคซีนอย่างเช่นโปลิโอหัดเยอรมันแล้วก็หัดเยอรมันแต่กำเนิดตามพันธสัญญานานาชาตินะคะโดยเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2568 ค่ะที่สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ได้เป็นประธานประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติครั้งที่ 4/2568 ค่ะโดยมีนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ค่ะปลัดกระทรวงสาธารณสุขค่ะนายแพทย์พนุมาตรยานเวชสกุลค่ะอธิบดีกรมควบคุมโรคแล้วก็กรรมการจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมนะคะโดยนายสมศักดิ์กล่าวว่าได้มีการติดตามสถานการณ์โรคที่ป้องกันได้ด้วยวัคซีนก็ได้แก่โปลิโอนะคะประเทศไทยก็ได้รับการรับรองว่าโปลิโอฟรีตั้งแต่ปี 2540 แต่ก็ยังต้องเฝ้าระวังผู้ป่วยกล้ามเนื้ออ่อนแรงในเด็กต่ำกว่า 15 ปีนะคะหัดเยอรมันก็มีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่องนะผู้เชี่ยวชาญองค์การอนามัยโลกก็เห็นว่ามีความเป็นไปได้ที่จะกำจัดโรคหัดเยอรมันได้ภายในปี 2568 ส่วนโรคหัดในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาค่ะไทยก็ยังพบว่ามีการระบาดนะนายสมศักดิ์กล่าวต่อว่าที่ประชุมได้มีการเห็นชอบในเรื่องของหลักการนโยบายการกำจัดและกวาดล้างโรคที่ป้องกันได้ด้วยวัคซีนอย่างโรคโปลิโอหัดเยอรมันแล้วก็หัดเยอรมันแต่กำเนิดตามพันธสัญญานานาชาติแล้วก็มอบหมายให้คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนะคะคณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพมหานครเร่งรัดการให้วัคซีนหัดแก่เด็กตามเกณฑ์ให้ครอบคลุมไม่น้อยกว่า 95% ค่ะแล้วก็ยกระดับความเข้มแข็งของระบบเฝ้าระวังโรคนะคะโดยกระทรวงสาธารณสุขค่ะก็ได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะสื่อสารกับราชวิทยาลัยกุมารแพทย์นะคะราชวิทยาลัยอายุรแพทย์ราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์แล้วก็คณะกรรมการพัฒนางานอนามัยแม่และเด็กระดับเขตและระดับจังหวัดในการจัดระบบเฝ้าระวังแล้วก็ส่งต่อรวมไปถึงสนับสนุนการขับเคลื่อนนโยบายดังกล่าวนะคะนอกจากนี้ที่ประชุมยังได้แต่งตั้งคณะอนุกรรมการด้านการเฝ้าระวังป้องกันแล้วก็ควบคุมโรคในกลุ่มคนงานต่างด้าวนะคะแล้วก็โดยส่งเสริมการใช้ข้อมูลชีวภาพค่ะหรือว่าไบโอเมตริกค่ะเพื่อที่จะยืนยันตัวตนค่ะมีปลัดกระทรวงสาธารณสุขค่ะเลขาธิการสภากาชาดไทยแล้วก็อธิบดีกรมควบคุมโรคเป็นที่ปรึกษานะคะหัวหน้าผู้ตรวจการ ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานค่ะรองอธิบดีกรมควบคุมโรคเป็นรองประธานแล้วก็หน่วยงานในกระทรวงสาธารณสุขและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้แก่กรุงเทพมหานครนะคะกระทรวงมหาดไทยกระทรวงแรงงานกระทรวงการต่างประเทศสภากาชาดไทยเป็นคณะกรรมการส่วนรองอธิบดีกรมควบคุมโรคนะคะผู้อำนวยการกองระบาดวิทยาแล้วก็นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยเป็นฝ่ายเลขานุการค่ะโดยแผนปฏิบัติการก็อยู่ในระหว่างการพิจารณากลั่นกรองนะคะของสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติซึ่งระยะที่1นั่นคือ 1-6 เดือนเป็นการเตรียมพร้อมเชิงระบบและนำร่องค่ะโดยแต่งตั้งคณะอนุกรรมการนะคะจัดทำแนวทางร่วมมือเร่งพัฒนาระบบ Health ID ที่เชื่อมโยงกับ Biometric นะคะของสภากาชาดไทยแล้วก็จัดการทรัพยากรฝึกอบรมเจ้าหน้าที่โดยใช้สมุทรสาครโมเดลค่ะในพื้นที่นำร่อง 10 จังหวัดด้วยกันได้แก่นนทบุรีนะคะปทุมธานีสระบุรีนะคะนครนายกชลบุรีสมุทรปราการจันทบุรีสระแก้วระยองตราดรวมไปถึงจังหวัดอื่นๆที่มีความพร้อมนะคะด้านของนายแพทย์โอภาสก็กล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าสมุทรสาครโมเดลเนี่ยเป็นการพัฒนาระบบการเฝ้าระวังโรคนะคะโดยใช้ไบโอเมตริกยืนยันตัวตนปัจจุบันทุกโรงพยาบาลแล้วก็รพสต.สังกัดกระทรวงสาธารณสุขในจังหวัดสมุทรสาครจะมีเครื่องที่เรียกว่า Iris Scan ครบ 100% นะคะก็คือสามารถที่จะระบุอัตลักษณ์ของบุคคลของแรงงานต่างด้าวป้องกันการสวมสิทธิ์นะคะแล้วก็เรื่องของการสวมตัวตนจากบุคคลอื่นค่ะเพิ่มความปลอดภัยของข้อมูลการรักษาพยาบาลแล้วก็การเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคระบาดได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะมีการขยายผลต่อเนื่องในเขตสุขภาพที่ 5 ค่ะโดยมีโรงพยาบาลสมุทรสาครนะคะเป็นพี่เลี้ยงค่ะแล้วก็สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาครจัดระบบในภาพรวมของเขตสุขภาพแล้วก็ติดตามในเรื่องของการดำเนินงานด้วยนะคะสำหรับสถานการณ์โรคติดต่อที่สำคัญในช่วงนี้ก็จะมีโรคมือเท้าปากค่ะคุณผู้ชมที่มีแนวโน้มผู้ป่วยเพิ่มขึ้นทั่วประเทศเลยตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนและก็กรกฎาคมพบมากในภาคใต้ค่ะแล้วก็ในกลุ่มเด็กเล็กอายุ 0-4 ปีย้ำให้สื่อสารมาตรการป้องกันควบคุมโรคให้สถานศึกษานะคะแล้วก็สถานรับเลี้ยงเด็กคัดกรองทุกๆเช้าดูแลสุขอนามัยทำความสะอาดของเล่นนะคะแล้วก็สถานที่ที่ใช้ร่วมกันเป็นประจำหากว่ามีการระบาดเป็นวงกว้างเนี่ยควรที่จะปิดทำความสะอาดห้องเรียนแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่สอบสวนแล้วก็ควบคุมโรคด้วยนะคะส่วนโรคปอดอักเสบจากเชื้อไวรัส RSV นะคะแนวโน้มของผู้ป่วยค่ะคุณผู้ชมเพิ่มขึ้นต่อเนื่องและสูงกว่าช่วงเดียวกันของปี 2567 นะคะจะพบผู้ป่วยมากที่สุดก็คือในกลุ่มเด็กเล็กอายุ 0-4 ปีแต่ยังไม่พบการระบาดเป็นกลุ่มก้อนนะคะย้ำในเรื่องของการสื่อสารมาตรการป้องกันควบคุมโรคโดยเฉพาะในเด็กเล็กแล้วก็ผู้สูงอายุค่ะส่วนโรคไข้เลือดออกค่ะคุณผู้ชมปีนี้พบผู้ป่วยแล้วกว่า 26,995 รายนะคะแล้วก็มีการเสียชีวิต 37 รายค่ะแนวโน้มผู้ป่วยเพิ่มขึ้นในทุกเขตสุขภาพค่ะเนื่องจากว่าอาการเนี่ยจะคล้ายกับไข้หวัดใหญ่หรือว่าโรคโควิด -19 นะย้ำหากว่ามีไข้นะคะให้รับประทานยาพาราเซตามอลค่ะคุณผู้ชมหลีกเลี่ยงเรื่องของการใช้ยาต้านการอักเสบกลุ่ม NSAID นะคะหาก 1-2 วันอาการไม่ดีขึ้นให้ไปพบแพทย์ค่ะเอาล่ะค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักเบรกสักครู่หนึ่งแล้วกลับมากับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
ภูเก็ต ดินแดนที่ความมุ่งมั่นหลอมรวมกับแรงบันดาลใจ จุดหมายของมืออาชีพและสวรรค์แห่งการพักผ่อนที่ลงตัว ในเดือนสิงหาคมนี้ ประเทศไทยภาคภูมิใจในการเป็นเจ้าภาพการประชุมนานาชาติ ณ จังหวัดภูเก็ต มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างเครือข่ายสื่อที่แข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาค ภายใต้หัวข้อ Media for People, Peace and Prosperity สิงหาคมนี้ที่ภูเก็ต ประเทศไทย
กลับมากับช่วงต่อไปของรายการคุณผู้ชมมาช่วงนี้เราจะมาที่เรื่องของอาหารการกินค่ะคุณผู้ชมถ้าพูดถึงทองคำนะก็เป็นโลหะล้ำค่าที่เราเนี่ยจะคุ้นตากันในรูปแบบของเครื่องประดับแล้วก็สมบัติมาตั้งแต่โบราณนะแต่รู้หรือไม่ว่าทองคำเนี่ยไม่ได้ใช้เพียงแค่การครอบครองค่ะเพราะในหลายอารยธรรมทั่วโลกทองคำยังนำมาถูกใช้รับประทานได้ด้วยนะความเชื่อก็คือสามารถที่จะบำรุงร่างกายได้แล้วก็เป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์นะคะคำถามก็คือว่าแล้วทองคำแบบไหนล่ะที่กินได้ทองคำที่เราใส่เป็นเครื่องประดับเนี่ยกินได้หรือเปล่านะคะจริงๆแล้วการรับประทานทองคำเนี่ยคุณผู้ชมมีมาตั้งแต่สมัยอียิปต์โบราณนะซึ่งมีบันทึกว่าชาวอียิปต์จะใช้ทองคำเป็นส่วนประกอบในยาแล้วก็พิธีกรรมค่ะเชื่อว่าช่วยคืนความอ่อนเยาว์นะคะส่วนในประเทศจีนเองสมัยราชวงศ์ถังและหมิงค่ะก็มีการนำทองคำเนี่ยมาบดละเอียดผสมในยาสมุนไพรเพื่อที่จะเสริมพลังชีวิตในยุโรปยุคกลางทองคำก็ถูกใช้ในเรื่องของเครื่องดื่มนะแล้วก็อาหารของชนชั้นสูงนะคะเพื่อที่แสดงถึงความมั่งคั่งแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์เชื่อว่ามีพลังปกป้องร่างกายแม้แต่ในสยามเองบางตำรับยาก็กล่าวถึงทองคำเปลวค่ะที่แปะบนยาลูกกลอนเพื่อที่จะเพิ่มความเป็นสิริมงคลแก่ผู้รับประทานนะคะจริงๆแล้วทองคำเนี่ยคุณผู้ชมจัดเป็นโลหะที่เรียกว่าเฉื่อยนะคะหมายถึงว่าไม่ทำปฏิกิริยากับสารเคมีอื่นๆในร่างกายถ้าเป็นทองคำบริสุทธิ์ 23-24 กรัตเนี่ยจะไม่ถูกย่อยไม่ถูกดูดซึมนะคะแต่ว่าจะผ่านออกจากร่างกายอย่างปลอดภัยนั่นหมายความว่าทองคำเนี่ยกินได้นะคะแต่ว่าไม่ได้มีคุณค่าทางโภชนาการเพียงแต่ให้ความรู้สึกหรูหราแล้วก็สะท้อนถึงสถานะนะคะในด้านของมิติความเชื่อค่ะคุณผู้ชมหลายวัฒนธรรมยังเชื่อว่าทองคำเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความศักดิ์สิทธิ์นะการกินทองคำเนี่ยจึงไม่ใช่แค่การกินอาหารค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าเป็นการรับพลังนะคะในบางประเทศอย่างประเทศญี่ปุ่นก็มีพิธีชงสาเก โรยทองคำผงค่ะเชื่อว่าเป็นสิริมงคลในไทยเองเราก็จะเห็นทองคำเปลวแปะบนพระพุทธรูปและแม้บางพื้นที่ก็มีความเชื่อว่าการกินทองคำเปลวเนี่ยเป็นสิริมงคลเป็นอาหารที่หรูหราระดับโลกก็นิยมใช้ทองคำเปลวโรยหน้าไม่ว่าจะเป็นซูชิก็ดีนะคะหรือว่าจะเป็นสเต็กขนมหวานหรือกาแฟราคาแพงที่ดูไบเนี่ยก็มีเมนูเบอร์เกอร์ทองคำค่ะคุณผู้ชมหรือว่าจะเป็นพิซซ่าโรยทองราคาเรือนหมื่นนะส่วนในไทยเองเนี่ยก็มีเมนูซูชิมีขนมเค้กทองคำที่ขายในร้านหรูนะคะเพื่อที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวทองคำเนี่ยกินได้ก็จะไม่ใช่แค่การเพิ่มรสชาตินะคะคุณผู้ชมแต่ว่าเป็นการเพิ่มประสบการณ์แล้วก็คุณค่าทางใจซะมากกว่านะในเมื่อการทานทองคำส่วนมากเป็นเรื่องของความเชื่อนะแล้วก็เป็นเรื่องของคุณค่าประสบการณ์มาตั้งแต่ยุคโบราณและในความเป็นจริงเรื่องของความปลอดภัยของทองคำในอาหารและมีมากน้อยแค่ไหนนะคะอ้างอิงข้อมูลจากองค์การอาหารและยาของสหรัฐค่ะยังไม่มีแนวทางเกี่ยวกับการบริโภคทองคำมากเท่าไหร่นะเนื่องจากว่าไม่ค่อยมีผู้บริโภคใส่ใจจะถามถึงเรื่องนี้เท่าใดนักนะคะว่าจริงๆแล้วทองคำกินและอันตรายหรือเปล่ากินได้มากน้อยแค่ไหนแต่ข้อมูลที่คิดว่าใกล้เคียงแล้วก็เป็นประโยชน์ที่สุดสำหรับผู้บริโภคอย่างเราๆก็คือมาจากศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคของสหรัฐซึ่งไม่ได้จัดทองคำว่าเป็นสารพิษนะคะแปลว่าอย่างน้อยๆเนี่ยทองคำก็ไม่ได้เป็นพิษต่อร่างกายนะอย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชมผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็ยังเตือนกันว่าอย่ากินทองคำเป็นประจำนะคะอย่างคุณอเล็กซานดราออปเพนไฮเมอร์ก็แนะนำว่าทองคำเนี่ยควรที่จะใช้แค่ในโอกาสพิเศษเท่านั้นไม่ควรจะเป็นของแต่งจานประจำวันนะเพราะว่างานวิจัยเกี่ยวกับมันเนี่ยยังมีน้อยเกินไปค่ะด้านผู้เชี่ยวชาญอื่นๆอย่างคุณซินเทียแซดนะคะก็เห็นด้วยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็บอกว่าอาหารโรยทองเนี่ยควรเป็นประสบการณ์แบบครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะสรุปก็คือในปัจจุบันนะคะเรายังไม่รู้จริงๆว่าการกินทองเนี่ยจะส่งผลระยะยาวอย่างไรนะคะคุณผู้ชมแล้วก็การกินมากเกินไปจะเป็นอะไรไหมแต่สิ่งเดียวที่แน่ชัดก็คือมันทำให้การขับถ่ายคุณหรูหราขึ้นนะคะแต่ว่านักวิจัยอย่างคุณออฟเพนไฮเมอร์ก็บอกว่าจริงๆแล้วโอกาสที่คุณจะเห็นทองคำออกมาในระหว่างขับถ่ายเนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอกคุณผู้ชมเพราะว่ามันก็จะถูกกลบไปกับอาหารอย่างอื่นในท้องจนหมดแล้วนะคะส่วนในเรื่องของคุณค่าทางอาหารอาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ในเรื่องความงามก็มีคนเชื่อเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมว่าทองคำผสมแล้วอาจจะหน้าเด็กบ้างอาจจะสามารถต้านอนุมูลอิสระได้ดีซึ่งเขาก็เชื่อกันอย่างนั้นนะคะคุณผู้ชมมีบางวิจัยบอกว่าทองคำเนี่ยอาจจะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและการไหลเวียนโลหิตที่ผิวทำให้ผิวเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้นแต่ก็ต้องยอมรับนะคะคุณผู้ชมว่าหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เนี่ยยังไม่แน่นพอที่จะบอกว่าทองคำนั้นช่วยให้ผิวดีขึ้นจริงๆนะส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของการตลาดแล้วก็เรื่องของประสบการณ์ความหรูหราเสียมากกว่านะสรุปเลยก็คือทองคำเนี่ยคุณผู้ชมไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายเพราะว่ามีงานวิจัยออกมาน้อยนะแล้วก็ไม่มีใครสามารถยืนยันได้ว่า การทานทองคำเป็นประจำเนี่ยจะให้ผลดีหรือว่าผลเสียค่ะยังอยู่ที่เรื่องของการทานอาหารค่ะคุณผู้ชมก่อนหน้านี้ดิฉันได้พูดถึงคุณแบงค์ปิติที่ออกมาตามหาไก่ทอดหาดใหญ่กลางดึกนะจนเกิดเป็นกระแสฮือฮามาแล้วแต่ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมก็เกิดกระแสฮือฮาขึ้นอีกครั้งค่ะเมื่อน้องลิซ่าแบล็คพิงค์นะคะไอดอลระดับโลกก็ได้ออกมาพูดถึงความอร่อยของบ้านเราคราวนี้ก็คือไก่ทอดหาดใหญ่ค่ะซึ่งครูลูกกอล์ฟเนี่ยก็ได้โพสต์คลิปลงใน IG ว่าน้องลิซ่าเนี่ยพูดชัดเจนเลยนะว่า ไก่ทอดหาดใหญ่อร่อยมากค่ะคุณผู้ชมงานนี้ก็ทำเอาโซเชียลโดยเฉพาะชาวหาดใหญ่ยิ้มกันแก้มปริเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าการที่อาหารหรูบ้านเราเนี่ยถูกพูดถึงในเวทีโลกเนี่ยไม่ใช่แค่ทำให้แฟนๆภูมิใจเท่านั้นแต่ยังเหมือนกันช่วยโปรโมทเมนูท้องถิ่นที่ดังขึ้นไปจนหลายคนเนี่ยถึงกับคอมเมนต์เลยนะคะว่าพ่อค้าแม่ค้าไก่ทอดหาดใหญ่เตรียมตัวกันได้เลยนะคะเพราะว่าคราวนี้เนี่ยต้องมีแมสอีกแน่นอนเพราะว่าน้องลิซ่าพูดแล้วก็เหมือนเป็นการการันตีคุณภาพแล้วว่าอร่อยจริงๆนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของน้องลิซ่ากันหน่อยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
บะหมี่อร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยจริงไหม
อร่อยจริงค่ะ แต่ไก่ทอดหาดใหญ่
เราทำสำเร็จแล้วไก่ทอดหาดใหญ่
หาดใหญ่อร่อยมาก
ค่ะอันนี้น้องลิซ่าก็ confirm แล้วนะคุณผู้ชมไปตามหาไก่ทอดกันหาดใหญ่กันได้เลยนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวพักเบรกสักครู่หนึ่งแล้วกลับมากับช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ
ศาสนา พระมหากษัตริย์ ศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวไทย
ค่ะคุณผู้ชมคะกลับมากับช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้นะคะคุณผู้ชมคะเวลาเรานึกถึงประเทศสเปนนะคะหลายคนจะนึกถึงเมืองใหญ่ที่คึกคักมากๆอย่างมาดริดก็ดีหรือว่าบาร์เซโลนานะคะแต่เมืองไทยที่ดีวันนี้เนี่ยจะพาคุณผู้ชมเดินทางไปสัมผัสเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งนะคะทางตอนใต้ของสเปนที่มีเสน่ห์เกินกว่าจะมองข้ามเมืองนี้มีชื่อว่ารอนดาค่ะคุณผู้ชมรอนดาเนี่ยตั้งอยู่ในแคว้นอันดาลูเซียนะรายล้อมด้วยภูเขาสูงค่ะแล้วก็มีเอกลักษณ์สำคัญที่ทำให้ผู้มาเยือนนี่ต้องตื่นตะลึงตั้งแต่แรกเห็นเลยทีเดียวเพราะว่านี่คือเมืองที่ตั้งอยู่บนหน้าผาสูงกว่า 120 เมตรค่ะแล้วก็ถูกแบ่งออกเป็น2ฝั่งด้วยหุบเหวลึกที่ชื่อว่าเอลตาโกนะคะสิ่งที่เชื่อมสองฝั่งของเมืองเข้าหากันก็คือสะพานหินยักษ์นะคะซึ่งก็มีชื่อว่าปวนเตนูเอโวหรือว่าสะพานใหญ่นั่นเองแม้ว่าจะชื่อว่าสะพานใหม่นะคะแต่ว่าแท้จริงแล้วถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่ 18 ค่ะโดยใช้เวลาก่อสร้างยาวนานกว่า 40 ปีค่ะ ความยิ่งใหญ่และความงดงามของสะพานแห่งนี้นะคะทำให้กลายเป็นสัญลักษณ์ของเมืองรอนดาไปโดยปริยายนะคะนอกจากทัศนียภาพที่งดงามอลังการนะคะเมืองรอนดายังมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานนะคะก็คือเป็นเมืองโรมันเก่าแก่ที่หลงเหลือร่องรอยไว้ในซากปรักหักพังนะแล้วก็ยังเป็นแหล่งกำเนิดของกีฬาสู้วัวกระทิงสมัยใหม่ค่ะที่เรารู้จักกันในปัจจุบันอีกด้วยและที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือรอนดายังเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักเขียนแล้วก็ศิลปินชื่อดังหลายต่อหลายคนด้วยกันค่ะหนึ่งในนั้นก็คือเออร์เนสต์ เฮมิงเวย์ค่ะนักเขียนรางวัลโนเบลที่หลงไหลในเสน่ห์ของเมืองนี้จนได้แรงบันดาลใจไปเขียนงานวรรณกรรมหลายชิ้นด้วยกันค่ะภาพเมืองที่ตั้งตระหง่านอยู่บนหน้าผานะเปรียบเสมือนการท้าทายของธรรมชาติแล้วก็การมีสะพานปวนเตนูเอโวเนี่ยเชื่อมโยงสองฝั่งหุบเหวเข้าหากันก็เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของการเชื่อมต่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเชื่อมโยงกับอดีตกับปัจจุบันเชื่อมความต่างเข้าหากันหรือแม้แต่การเชื่อมใจผู้คนที่เดินมาอย่างที่นี่หลากหลายที่จากทั่วโลกนะด้านของการอนุรักษ์ของเมืองนะคุณผู้ชมเมืองนี้ก็ได้มีการอนุรักษ์เรื่องของงานสถาปัตยกรรมนะยุคมัวยุคกลางอย่างจริงจังเลยทีเดียวค่ะอย่างเช่นกำแพงเมืองโบราณนะคะแล้วก็เส้นทางประวัติศาสตร์ค่ะคุณผู้ชมก็จะมีชื่อเรียกว่า Albaicín Rampart นะคะโดยมีการฟื้นฟูสภาพของอาคารค่ะคุณผู้ชมแล้วก็เส้นทางเดินให้คงความเอกลักษณ์ทางสถาปัตย์นะโดยคำนึงถึงคุณค่าทางภูมิทัศน์แล้วก็คุณค่าทางประวัติศาสตร์ด้วยนะคะคุณผู้ชมนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีเรื่องของคุณค่าทางทรัพยากรทางธรรมชาตินะคะโดยทางเขตเมืองรอนด้าเนี่ยคุณผู้ชมจะอยู่ใกล้กับ Sierra de las Nieves National Park นะคะหรือว่าเป็นอุทยานแห่งชาตินั่นเองแล้วก็เป็นอุทยานแห่งชาติที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจากยูเนสโกด้วยว่าเป็นเขตทางอนุรักษ์นะคะทางภูเขาที่มีความหลากหลายทั้งในเรื่องของต้นไม้นะคะต้นไม้เก่าๆโบราณโบราณแล้วก็มีสัตว์ท้องถิ่นหลายชนิดด้วยกันนะก็ต้องบอกว่าเมืองรอนด้าเนี่ยบางครั้งเนี่ยคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าชีวิตคนเราก็คล้ายกับเมืองรอนด้าเหมือนกันนะคะที่มีหุบเหวแห่งความยากลำบากขั้นกลางแต่ถ้าหากว่าเรากล้าที่จะสร้างสะพานขึ้นมาเนี่ยเราก็สามารถที่จะเชื่อมสองฟากฝั่งเข้าหากันได้อย่างงดงามเลยทีเดียวค่ะและนี่ก็คือเสน่ห์ของรอนด้านะคะคุณผู้ชมเมืองเล็กๆที่อยู่บนหน้าผาในประเทศสเปนที่จะทำให้ผู้ชมเนี่ยหลงไหลในความงดงามทั้งธรรมชาติแล้วก็ฝีมือมนุษย์ไปพร้อมๆกันเลยค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะหมดเวลาสำหรับรายการในวันนี้แล้วนะคะก็ขอประชาสัมพันธ์สักนิดนึงสำหรับวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกนะคะที่จะจัดขึ้นแล้วในสัปดาห์นี้เริ่มวันแรกก็คือวันที่ 22 นะคะเดือนนี้เดือนสิงหาคม 2568 นะคะใกล้ที่สุดของภาคใต้ก็คือภูเก็ตนั่นเองใครที่อยากจะไปชมสาวๆนักวอลเลย์บอลระดับโลกนะก็ไปชมได้กันที่สนามภูเก็ตนะคะคุณผู้ชมจะเริ่มแล้วในสัปดาห์นี้ค่ะเอาละคุณผู้ชมคะหมดเวลาสำหรับรายการในวันนี้นะคะดิฉันและทีมงานก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ